ไอ้เหี้ย นี่มึงอยากรู้เรื่อง Pontiac GTO ปี 64 ใช่ไหมวะ ไอ้รถคันนี้มันตำนานไอ้สัตว์ มึงรู้เปล่าว่ามันคือตัวจุดประกายยุค muscle car เลยนะเว้ย เมื่อก่อนพวกผู้ใหญ่แม่งกักเครื่องแรงๆ ไว้แต่ในรถสปอร์ตแพงๆ ไอ้จอห์นเดโลเรียน ชื่อแม่งคุ้นๆปะล่ะ คนทำรถเดโลเรียนอ่ะ มันคิดนอกกรอบเว้ย เอาเครื่อง V8 ตัวเบอร์เริ่ม 389 ลูกบาศก์นิ้วจากรถใหญ่ไปยัดใส่รถขนาดกลางอย่างเทมเพสแม่งคิดได้ไงวะ ตอนแรกไอ้พวกผู้บริหาร GM แม่งไม่ยอมเว้ย กฎบริษัทแม่งห้ามเอาเครื่องใหญ่เกิน 330 ลูกบาศก์นิ้ว ใส่รถขนาดกลาง แต่นี่แหละไอ้เดโลเรียนมันก็หัวหมอ ใช้ช่องโหว่กฎหมาย อนุญาตให้เป็นออปชั่นพิเศษได้ เออดีไอ้เหี้ย พอแม่งออกมาปี 64 คนเห็นแม่งก็ว้าวเว้ย เฮ้ยรถบ้านๆใส่เครื่องโคตรแรง เสียงแม่งคำรามยังกะสัตว์ประหลาด แรงม้าปาไป 348 ตัว ถ้ามึงเลือกออปชั่น Tri Power ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ 3 ตัวนะ บอกเลยว่าโคตรดุโคตรดิบโคตรเถื่อน เหยียบคันเร่งทีหลังติดบ่าอะมึง เคยดูหนังเก่าๆปะที่พวกวัยรุ่นอเมริกันซิ่งรถ drag กันน่ะ ส่วนใหญ่ก็ไอ้พวก muscle car นี่แหละ แล้ว GTO แม่งก็เป็น king ของพวกมันเลยนะเว้ย ตอนแรก GM ตั้งเป้าขายแค่ 5,000 คัน แต่แม่งขายได้เป็นหมื่นเกินคาดไปเยอะ ไอสัตว์ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของยุคทอง muscle car ตัวจริงเสียงจริง มันไม่ได้แค่แรง แต่มันคือสัญลักษณ์ของวัยรุ่น ความกบฏ ความบ้าพลังในยุคนั่นเลยว่ะ ไอ้หนุ่ม หมดเรื่อง GTO ไปแล้ว ถ้ามึงอยากให้กูเล่าเรื่องรถคันไหนอีก บอกมาดิ อยากฟังคันไหนเม้นมาเลยไอสัตว์